สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องแม่น้องอเล็กซานดร้าชาแนลค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยค่ะ วันนี้พามาเที่ยวค่ะ ปราสาท สวยไหมคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆ อันนี้จะเป็นทางไปบ่อน้ำค่ะ คลอง คลองน้ำ มันจะเป็นทางด้านหน้า เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายด้าน ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายด้านหน้าให้ดูเพราะว่า ตอนเข้ามามัวแต่ถ่ายทอดสดลง เฟซบุ๊ก ค่ะ อันนี้จะเป็นโบสถ์ค่ะ ทางเข้ามาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้า ตรงนั้นก็คือจะเป็นสะพานข้ามค่ะ <coughs> มันจะเป็นด้านหน้าของปราสาทสวยงามมากค่ะ มาเป็นสิบรอบก็ไม่เคยเบื่อค่ะพี่น้องชอบมากค่ะ แต่วันนี้จะนั่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าฝนตกก็เลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อาจจะสั่นนิดนึงนะคะกล้อง เพราะว่า เดินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เก่า อันนี้สถานที่จริงคือสถานที่เก่า ที่มีแต่ก้อนหินเนี่ยค่ะ ก็มีเหลือที่บูรณะซ่อมแซมได้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาสร้างจำลองขึ้นมาปราสาทสามสี่อ๋อ มากี่รอบเพิ่งจะสังเกต ตัวที่พัง ตัวที่พังก็คือตัวนี้ค่ะ ที่เป็นก้อนหินเนี่ยค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดแปดห้า อันนี้ค่ะคือสะพานทางเข้า เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีนะคะ โชคดีวันอาทิตย์ค่ะ